ก่อนแต่งหน้าก็ทามอยเจอร์ที่คุณผู้ชม ใช้ทาอยู่เป็นประจำ ลูบแต่เบาๆมือ แต่ธัญญาถูแรงไปนิดนะคะ ขั้นตอนที่สองรองพื้น รองพื้นไป เสร็จจากรองพื้นแล้วก็ contour ธัญญาชอบมากเลยอีตอนที่ลง contour เนี่ยหน้ามันตลกตลกเนาะเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ เราใช้การ contour เอา เราไม่ต้องไปตัดปีก ธัญญาไม่ค่อยแนะนำให้คนแบบไปตัดปีกจมูกเนาะ เพราะเขาบอกว่าจมูกที่มีเนื้อคือจมูกที่ มีซับ คุณผู้ชมจะใช้มือใช้แปรง อะไรก็ใช้เอาแต่ที่ถนัดก็แล้วกันนะคะ ให้มันออกมาเป็นลักษณะนี้นะคุณผู้ชมค่ะ เห็นไหมว่าถ้าเรา contour อย่างหนัก หน้าเราจะทรงหน้าเราจะเปลี่ยนเลยเออเปลี่ยนจริงๆด้วย เบาๆทำไปเพลินๆชิวๆนะคุณผู้ชมนะ จริงๆจะใช้ฟองน้ำก็ได้ เรามาเกลี่ยส่วนที่เป็นไฮไลท์เราก็ เปลี่ยนแปรงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่งั้นสีมันจะมาชนกัน สีมันจะมาโดนกันเนาะ เราลงแป้งแล้วก็ มันก็จะดูเนียน ดูน่ากลัวไปสักนิด ทีนี้เราลงแป้ง เดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นยังไง นะคะ นี่ก็ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม อาจจะดูดุดันไปนิดนึง แต่เดี๋ยว เนี่ยค่ะ เวลา contour จัดเต็มก็จะเป็นแบบเนี้ย เริ่มต้นด้วยการ คัดเบ้าก่อนนะ เหมือนเดิม คัดเบ้า เมื่อกี้เราลงเอ่อไฮไลท์ contour ตรงตาไปด้วยเพื่อให้ตามันดูลึก ทีนี้เราก็คัดเบ้านี่เหมือนเดิมยี่ห้อเดิมตลับเดียวเนี่ยแหละค่ะ ใช้ใช้ได้ เยอะแยะหลายสีท่านยาก็จะลองใช้นี่ไปเรื่อยๆ มาถึงนี่เลยคราวนี้ มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูตาลึกๆธัญญาจะพูดน้อยหน่อยนะ ธัญญาต้องมีความตั้งใจในการแต่ง สีที่สอง น้ำตาลไหม้เลย ทีนี้นะคะ ทาไปให้ทั่วเปลือกตาใกล้ๆ ทาให้ทั่วจากหาง ตาล่าง เดี๋ยวค่อยเบลนทีหลังนะคะ เอาให้เสร็จ ก็จากปลายหางตามาตรงกลางเลยกลางตามานะคะ แปรงนี่มันมีสองมุมอย่างนี้นะ เป็นเล็กๆอย่างนี้กับด้านแบนธัญญาจะกวาดด้วยด้านแบนมาก่อนเลย เหมือนก็มาด้านนี้ก่อน นี่นะคะ กลางแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงใช้ด้าน ด้านอ่าด้านขวาด้านอะไรล่ะ ด้านด้านเล็กๆอ่ะ แล้วก็ไล่มา เบนก็คือการหมุนหมุนแปรงเป็นวงกลม ตรงนี้ช่างมันนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราใช้สีทาตรงโหนกคิ้ว เราเบนแค่ช่วงนี้ให้มันดูเนียนๆก่อน มันจะเข้มก็ช่างมัน เพราะว่าลูกนี้เขาเข้มเราก็ต้องเข้ม ตรงหัวตา แต่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ธัญญาก็อันนี้ของ L'Oreal ธรรมดาถูกๆ Target แล้วก็ลากมานี่ วันนี้ก็ธัญญาไปออกกำลังกาย ไปทำงานแป๊บหนึ่ง กลับมาบ้าน แต่งหน้าอัดคลิปดีกว่า เราธัญญาคิดว่าควรจะไล่ไล่มาถึงตรงนี้เลย นี่ใช้แล้ว ตรงนี้นิดนึงนะคะ โหนกคิ้วธัญญาคิดว่าควรจะใช้สีนี้แหละ เพราะว่าจริงๆลุคนี้เขาก็แวววาวโกรอยู่เหมือนกันเดิมเนี่ย หรือถ้าจะใช้ตลับนี้นะคุณผู้ชมธัญญาแนะนำให้ใช้สีนี้ ตรงหัวตาตรงนี้กับตรงโหนกคิ้วนะคะ ทีนี้ก็อายไลเนอร์ อายไลเนอร์นี่วาดเลยเต็มที่ธัญญาจะวาดให้มันเป็นแบบ smoky ธัญญาวาดจากหัวไปก่อนงวดนี้ธัญญาจะเขียนอายไลเนอร์เนี่ย เป็นหางมา เป็นหางมาปุ๊บตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงมุมตาธัญญาลากอายไลเนอร์ลงมานิดหนึ่งนิดเดียว นิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆให้ปลายมันเล็กปุ๊บหายเข้าไปนะคะ ข้างใน เขาเขียนแค่ข้างหลังนะคะ ไม่ต้องมาถึงตรงกลางนะ แค่ตรงนี้พอ เขียนแค่ตรงข้างหลัง ตรงข้างหางหางไม่ใช่ข้างหลังขออภัยเจนนิเฟอร์เขาทาตรงนี้ขาวๆแล้วก็เอาตรงนี้ขาวๆนี่ของเขาทาตรงนี้นะคะใน waterline จริงๆใช้สีเนื้อดีอืมประมาณนี้ข้างในอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นการเขียนคิ้วทีนี้คิ้วคุณเจนนิเฟอร์รูปนี้เนี่ยนะ เห็นไหมคิ้วเขาหัวปักลงมาเดี๋ยวธัญญาก็จะต้องเขาก้มหน้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องเขียนคิ้วแบบเจนนิเฟอร์อ่ะดูต่อไปนะคะคุณผู้ชม หัวคิ้วเขาเนี่ยเข้ามาชนกันมากเลยอะเราก็จะต้องชนแต่ว่าแทนที่เราจะชนแบบนั้นเราคงจะต้องทำเป็นเส้นๆมาลุ้นกันคุณผู้ชมค่ะ ได้ละคิ้วเจโลหนึ่งข้าง ต้องทำหน้างั้นด้วย ลำบากมากเลย เดี๋ยวก่อน ขออีกข้างหนึ่ง อย่าลืมเหลาดินสอนะคะ ช่วงหัวคิ้วธัญญาจะใช้อย่างนี้ ขีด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  ขีดเอาให้มันเหมือนคิ้วธรรมชาติ คิ้วที่หัวคิ้วเข้ามาใกล้ๆกันมากอะนะคะ บางครั้งเนี่ย ฝรั่งทำสวย แต่คนไทยทำไม่สวย เพราะว่ามันเข้ามาเยอะไป คือรูปหน้าโครงหน้าเรามันไม่ได้ บางคนชอบหัวคิ้วเข้ามาใกล้ๆกันอะ มันจะดูไม่สวยมาก เพราะมันจะดูชิด แต่อย่างฝรั่งเนี่ยเขาทำได้นะ เอาเอาเข้าไปอยากจะเหมือนเจโล ใช้คอนซีลเลอร์ ตกแต่งคิ้วอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันได้รูปร่างที่มัน เก็บงาน ถ้าคิ้วใกล้แบบนี้คุณผู้ชมค่อยๆไล่สีให้มัน fade ลงได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมสักคิ้วใกล้ขนาดนี้ไม่สวยไม่ธรรมชาตินะคะ ธัญญาขอบอกหน่อยเวลาลูกค้ามาสักคิ้วเนี่ยบางคนบอกจะเอาให้หัวคิ้วใกล้ๆถ้าหัวคิ้วใกล้ๆกันเนี่ยคือจะต้อง ใช้สีเหมือนกับระบายให้สีมัน แล้วเราไล่ตรงนี้ให้มัน fade ลง fade ก็คือไล่ให้มันอ่อนลงนะคะ อย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบโอเค แต่ถ้าคุณสักขึ้นมาตรงนี้เลย มันจะดูตลกเวลาคุณไม่แต่งหน้า นะ พูดแล้วยิ้มหน่อยเครียด อ่ะลุ้นกันนะคะ ขนตาล่างมาแล้วจิ้มกาวมาคราวที่แล้วธัญญาบีบกาวพรวดลงไปในขนตา ขนตาพังเลย แล้วดันมีอยู่คู่เดียวด้วย คราวนี้ธัญญาเลยต้องค่อยๆบรรจง คุณผู้ชม คืนนี้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า คุณผู้ชมที่อยู่อเมริกา คุณผู้ชม เทศกาลนี้ออกไปทานข้าวเนาะจะ ทำให้ชีวิต อ่า คู่มีสีสัน เดี๋ยวธัญญาก็จะแต่งแต่งหน้าอย่างเงี้ยอยู่บ้าน เดี๋ยวดูสามีธัญญากลับบ้านมาจะตกใจไหมเนี่ย ธัญญาอยู่เป็นอะไรไป ทำไมอยู่แต่งหน้าขนาดหนัก เขาถามธัญญาว่าวันนี้จะไปกินข้าวไหม ธัญญาบอก คือธัญญาน่ะไม่ค่อยให้ความสำคัญอะไรกับเทศกาลเท่าไหร่นะ นอกจากวันเกิด ก็โอเคหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนี้ย ติดไม่ค่อยแน่น ไม่เป็นไร อีกข้างหนึ่ง ขอติดก่อนเดี๋ยวค่อยเมาส์ต่อ ธัญญาจะบอกว่าธัญญาไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับ วันวาเลนไทน์วันอะไรอย่างนี้เท่าไหร่หรอก ท่านว่ามันเยอะจริงๆ ปีหนึ่งน่ะหลายวันเหลือเกิน เดี๋ยววันนู้น เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนั้น อืม บอกว่าพูดต่อ เดี๋ยวจะติดขนตาบน ขนตาบนธัญญาอยากเอาอันเก่ามาใช้เพื่อความประหยัด มันกระพือเหลือเกิน อันเก่าที่ธัญญาใช้คราวที่แล้วธัญญาเก็บเอาไว้เขาบอกว่ามันใช้ได้สองสามครั้ง เพราะว่าเราไม่ได้ไปติดออกไปข้างนอก เราติดเล่นอยู่กับบ้าน แต่งหน้าเล่น นี่หวีหน่อย ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า คุณผู้ชมมันเละๆ ตัดดีกว่า ตัดตกแต่งมันดีกว่า ให้มันเป็นทรงที่ว่าเหมือนของเขา แล้วก็ทิ้งไปเลยหมดจากครั้งนี้ เอาแล้วธัญญาหยดกาวนะคุณคุณผู้ชมเวลามีกาวเนี่ยเวลาใส่ขนตาเนี่ยไม่ใช่ทิ่มหัวลงแบบนี้นะคะธัญญาคำเราเขาที่แล้วธัญญาเอาหัวทิ่มลงนี้โอ้โหมันไหลออกมาตรงขนตาเละตุ้มเป๊ะ การติดขนตา คือส่วนที่ยากที่สุดในการแต่งหน้าของธัญญาธัญญาพูดเลย ธัญญาไม่ชอบติดขนตาปลอม อืม สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมขาโอ้โหแม่เจ้าอะไรจะเข้ม ข้างหนึ่ง รู้สึกว่าหลังจากติดไปคราวที่แล้วคราวนี้ติดง่ายขึ้นป้ายกาวมาแล้วก็ทา คุณผู้ชมสะพรึงไหมคะ เหลือแต่ เก็บงานแล้วก็ทาปาก นะคะแล้วก็เก็บงานดูซิแล้วเดี๋ยวเรามาโพสท่าถ่ายรูปกัน ดูตรงไหนมันไม่เรียบร้อย ใช้คิวทิป เจนนิเฟอร์ โลเปส โอเคเดี๋ยวดูเช็คดั้งธัญญาก่อนนะว่าดั้งเหมือนเขาหรือเปล่า ธัญญาจะมีแป้งสีขาว นิดหนึ่งค่อนข้างขาวมาเป็นตัวช่วย ของอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมใช้แล้วมันไม่มันเลยมิสทีนใครอยู่เมืองไทยไปซื้อเลยอันนี้เพื่อนธัญญาให้มาเนี่ยก็เก็บเอาไว้ แล้วก็เอาไว้แต่งหน้าเวลาแบบออกงานอะไรเงี้ยเนี่ยมันขาวเนี่ยก็เอาไว้มาทำไฮไลท์ ธัญญาจะต้องกลบร่องตรงนี้ของธัญ ตรงนี้ นิดหนึ่ง อาจจะดู เพราะว่าร่องเนี่ยมันทำให้เราดูแก่นะ คุณผู้ชมคะนี่เข้ม ทาแก้มทาตาลุคนี้คุณผู้ชม แต่งไปงานเลยจัดเต็ม หรือจะไปงานอะไรที่มันจะต้องแบบว่า จัดเต็มอย่างหนักคุณผู้ชมแต่งแบบนี้เลย เอาให้มันเวอร์ไปเลย ทีนี้ทาปากเอ้ยทาแก้มเสร็จแล้วก็ทาปากนะคะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเปิดประตูเข้ามา
อ้าว
โอ้โหได้ดอกกุหลาบด้วยมาดูเจนนิเฟอร์โลเปสนี่เป็นไงจัดเต็ม เจนนิกลับมาจากโรงเรียนเห็นไหมได้เวลาหิวไหมลูก
ไม่หิว
อ้าวทำไมอ่ะ
กินแล้ว
เอ้ยจะกินอะไรป่ะนี่สวยอ่ะ ก็ได้ปากสีนี้แล้วอันนี้เขาก็ใช้สีมุกมุกทา เดี๋ยวฉันจะลองตกแต่งขอบปากให้มันเกินออกไปเสร็จแล้วสีนี้สีส้ม สวยนะธัญญาชอบสีมันเข้มก็จริงแต่ชอบทีนี้สีมุกอันนี้เหมือนเดิมคราวที่แล้วเลยอันนี้ใช้ได้เลยโอ้สีนี้จริงๆสีนี้ก็ได้อยู่นะ ลองสิ อืมคราวนี้ขอผสมสีนี้ลงไปหน่อยแล้วกัน มันจะดูออกส้มๆโอเคเสร็จสีนี้ต่อปุ๊บต่อด้วยสีมุกมุกแวววาวคราวที่แล้วใช้ไปคราวนี้ก็ใช้ Look Jennifer Lopez นะคะคุณผู้ชม หน้าเราไม่ได้ หน้าเราเป็นไทยได้แค่นี้ค่ะ ธัญญาว่ามันเป็นลุคที่เข้มมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะแต่งหน้าไปตอนกลางคืน หรือว่าไปงานปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยธัญญาว่าโอเค แต่ถ้าเกิดจะแต่งตอนกลางวันธัญญาว่ามันเยอะไป ต้องบอกลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ